ใครที่กำลังหาร้านเสื้อพิมพ์ลายอยู่มาถูกที่แล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่คือร้านพลอยสปอร์ต เรารับผลิตเสื้อพิมพ์ลายทุกชนิด
การันตีคุณภาพเสื้อผ้าดี การออกแบบตามใจสั่ง ฝีมือการเย็บผ้าปราณีต เรารับทำเสื้อทุกรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อทีม เสื้อกลุ่ม เสื้อแก๊ง เสื้อรถสิบล้อ เสื้ออู่ช่าง เสื้อผลไม้ เสื้อการเกษตร เสื้อโรงเรียน เสื้อมหาวิทยาลัย เสื้อองค์กร เสื้อหน่วยงานราชการ เสื้องานบุญ รวมไปถึงเสื้อกีฬาค่ะ
ออกแบบฟรี จัดแบบสวย ได้มาตรฐาน สั่งงานจริง ส่งงานจริง ไม่มีจกตานะจ๊ะ
เพื่อสอบถามเพิ่มเติม ทางเราร้านพลอยสปอร์ต ยินดีให้บริการเต็มที่ค่ะ